โอ้ขึ้นมาเออ เออขึ้นมาโอ้ขึ้นมาโอ้เออโอ้อะไรแบบชินอนพ่อบอก เฮ้ยปวดดิ ฮะขึ้นมามันหักมันสิหัก
<laughs>
สิหักเตียงมันสิหักเนี่ยมันจะขึ้นมาจะไหน
โอ้ขึ้นหอดสองขาสี่ขานี่หักเลยเอา
จะขึ้นมา
นอนน้ำกันนั่นล่ะนอนลงนอนลงนอนลงนะพอนั่นล่ะนอนลง
นอนลง ลง
เอ้ย
ยัง
หัก
นอน
หัก
หัก
หักแล้ว
ขาลูกสิทะลุ
ไปไปไปถอยถอยไป
ขาลูกสิทะลุถอยถอยห่วงกันแห้งถอยจะห่วงกันจะห่วงหยาถอย
ไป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 เล่นน้ำไปไปเล่นน้ำเอาลูกไปเล่นน้ำไป
ไปไปถอยถอย
ไป
ว้านอย่าขึ้นไป สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่านนะคะมาดูนะคะน้องดาววันนี้นะคะ ไม่รู้จะอยู่นิ่งเลยค่ะเป็นห่วงพ่อนะคะ พ่อไม่สบายนะคะ ไม่ได้พาเล่น โอ้เสียงพ่อเสียงพ่อ เสียงใครเอ่ย เสียงใครครับ พ่อเรียกหนู พ่อลองเรียกดูสิดาวจะจำเสียงพ่อได้ไหม โอ้โหโอ้โหโอ้โห พ่อเป็นไงบ้าง เป็นไงครับ เป็นไงครับ หนูจะไปถามข่าวอาการพ่อไหม ฮะ หนูจะไปถามข่าวพ่อไหม เดี๋ยวแม่จะให้หนูไปถามข่าวพ่อนะ พ่อเอิญมึงพ่อ โอ้อยากไปหาพ่ออยากไปหาพ่อ เดี๋ยวเราจะลองพาน้องดาวไปหาพ่อดู
เออ มานี่มานี่เออ เออ เนี่ยโอ้ โอ้อะไรคิดว่าพ่อเจ๊มาพี่ พี่มา พี่มา มาพี่มา
เป็นห่วงพ่อเขาอยากมากินหญ้า เป็นห่วงพ่อไม่อยากมากินยา
พี่มา มาอยู่นะพ่อมา
ไปอยู่น้ำพอไปค้ำชิงเบิ้งค้ำชิงพอเบิ้ง
มาคือว่า
ค้ำชิงพอเบิ้ง
คือว่างอยู่
ไปค้ำชิงพอเบิ้งค้ำเบิ้งพอเป็นยังไง
เออ
ค้ำเบิ้ง ค้ำชิงพอเบิ้งพอเป็นยังไงนั่นไปค้ำเบิ้งเออจับเบิ้ง พอเป็นยังไงถามเบิ้ง
เออ
เออถามเบิ้งพอเป็นยังไง
เออโอ
เออพอเป็นยังไง้แน่
อะไรโอ
เออเออ้ พอเป็นยังไงแน่ เป็นยังไงแน่
มามามาขึ้นมาอยู่ขึ้นมาพอก่อนมาพ่อมียังมา
ไปพ่อกอดก่อน
มาขึ้นมาเดี๋ยวเอา
ไปพ่อกอดก่อนพอจังสิเศร้าไข่นั่นเร็วๆโอ้จะไปพ่อกอดก่อน
มา มาไหน ไหนเอา ขึ้นขึ้นมาขึ้นมาขึ้น ขึ้นมา
ไปขึ้นไปน้ำพ่อไปขึ้นไป
ขึ้นมาขึ้น ขึ้นเออ ขึ้นมาขึ้นเออ โอ้ขึ้นมาเออ เออขึ้นมาโอ้ขึ้นมาโอ้เออโอ้อะไรแบบที่นอนพ่อบอก เฮ้ยเฮ้ยขึ้นมาไปเลยถอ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 ยดาวถอย
คำว่าถอยมีบ่บอกสำหรับดาว
ถอย ถอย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 หักหัก ไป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 เล่นไปไปเล่นไปลูกไปไป
คำว่าถอยมีอยู่บอก คำว่าถอยมีอยู่บอกสำหรับดาว
เอาเดี๋ยว
เอาบ่ถอย
เอาโอ้อะไรที่นอนพ่อบอก โอ้มันมามามาก่อนมามาก่อนนี่
ห่วงกันแห้งเอาถามกันเบิ่งถามกันให้พ่อ
พี่
ถามกันให้พ่อแล้วแม่จังสิพาไปนอน
เอานวดเนี่ยนวดนวดนวด
นวดให้พ่อนวดให้พ่อนวดอย่าไปนวดไหล่ถอดไหล่หม่องมันปวดแห้ง
นวดก่อนนวดก่อน นวดเออเอออย่าขึ้นมาเถอะ
นวดนวด
อย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาโอ้ย โอ้ข้อมือนวดนวดนวดก่อนเออเออนวด นวดก่อนเริ่มนวดนวดนวดเออนวดก่อนนวดนวดก่อนเออนวดเลยเอานอนลงนอนลง
นอนลงน้ำพอนอนลงนอนลง
เออ มามันวะ
ไปนอนลงน้ำพอไป
หากินหยาเสืออยู่
ห่วงบ่พอน่ะไปค้ำชิงเบิ้ง
จริงนวดนะโอ้ยพอมีอย่างนี้
ไปค้ำชิงเบิ้งเร็วๆค้ำชิงพ่อเบิ้ง
มา
เออค้ำชิงพ่อเบิ้ง พ่อเป็นไงเออนอนลงนอนลงน้ำพอน่ะล่ะนอนลง
มา โอ
นอนลง้นอนลงน้ำพอน่ะล่ะนอนลง เออนอนลงนั่งลง
เตียงที่หักไปนี่
นั่งลงเออนั่งลงน้ำพอน่ะล่ะนั่งลง
เว้ย เตียงที่หัก
นั่งลงนั่งลง นอนนอนค้ำชิงพ่อเบิ้งเออนอนลง
เตียงที่หักเตียงที่หัก
เออนอนลงนอนลง
เตียงมันที่หัก
เออนอนลงน้ำพอน่ะล่ะนอนลง
เอ๊ะเตียงที่หักก็ต้องมาหรอก หาไปได้กินเลย โอ้มีอย่างนี้เป็นไฟกับเพาะ
เป็นไงพ่อเป็นไงพ่อเป็นไงบ้าง
นวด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 
ใกล้พาผมวิ่งได้ยังเป็นไงบ้าง
นวดนวดก็มันจะสิพาไป หาอย่างมันมีแตะน้ำตอนนี้
พ่อ
นวดแล้วนวด
พ่อใกล้หายยัง พ่อใกล้หายยัง
นวดเออนวดก่อนนวด
เออถามดูสิ เป็นไงบ้างพ่อเป็นไงบ้าง
ไปหาเล่นไปไปหาเล่นไป คุณไปปลูกใส่อ่างไปไปเล่นน้ำไป ไป ไปลูกไป
จะมาถามข่าวพอเอานางคำชิงพอที่ล่ะ
อันนั้นลงกันไหม
นางลงนางลงคำชิงพอเอานางลง
อันนั้นลง เอ๊ะ
หนูอ้วนอ้วนนางลงนี่ เอออ้วนนางลง
เอาปล่อยมา มาเลยพี่
อ้วนนางลง อ้วนนางลงนี่เร็ว
มาพี่มาจอย มานั่งมา
ไปแม่ถามชิงพอเบิ้ง คำชิงถามพอเบิ้ง
มามา มานั่งลง
อ่ะนางลงนางลงลูกนางลง
นั่งลง
ไปแม่น้ำบอกให้แม่น้ำบอกให้แม่น้ำบอกให้
โอ้ห่วงพ่อวัดตี มา
หากวาตี ห่วงวาตี แค่วาตี
ฮะ
อ่ะนั่งลงนั่งลงถามครับพอนั่งลงนั่งลง
อันนั้น เอาตัวหมุน ว้ายนั่งดีไหม
โอ้ยอย่าขึ้นไปเถอะนั่งลง นั่งลงสิล่ะ
ไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำไป
นั่งลงไปลูกไป
โอ้อะไรมาหาพ่อวัดตีเอามือลงมือลง จับมือบ่มือลง มือลง
เออหมูลงหมูลง
มือลง มือลง โอ้อะไรคิดว่าพ่อวัดตี นะถึงว่ามันหักมันสิหัก
<laughs>
สิหักเตียงมันสิหักเนี่ยมันจะขึ้นมาจะไหน
โอ้ขึ้นหอดสองขาสี่ขานี่หักเลยเอา
จะขึ้นมา
นอนน้ำกันนั่นล่ะนอนลงนอนลงนอนลงนะพอนั่นล่ะนอนลง
เอานอนลง นอนเฮ้ย
เอ้ย
ยังล่ะ
หัก
นอน
หัก
ฮะ
หักแล้ว
ขาลูกสิทะลุ
ไปไปไป
ขาลูกสิทะลุ
ถอยถอยถอย
ถอยถอยห่วงกันแห้งถอยจะห่วงกันจะห่วงหยาถอย
ไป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 เล่นน้ำไปไปเล่นน้ำเอาลูกไปเล่นน้ำไป
ไปไปถอยถอย
ไป
ว้านอย่าขึ้นไป ว้าน
<laughs> มึงยันหัวต่ำ
โอ้ย
ไปไปลูกไปผูกคุณเลย
หมูเอ้ย
จับเอาลูกไปคุณ คุณไปผูกมองคุณไปปล่อยน้ำไปไป
หมูเอ้ยหมู ไปไปไปแม่สิพาไป
ไป
อาบน้ำไป
ไปไป
ไปไป
จับเอาคนจับเอาคนติดมันคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปน้ำไปครับมันเปียก
คนสิไปหากล้วยเนาะ
จับเอา
เล่นน้ำสิ ไปแม่พาไปเล่นน้ำ อ้าวอ้าว
ปูใส่อ่ะ
พอปิดป้าไว้ละตีตะกี้
เล่นน้ำเหรอ
เอาลูกเอายกขา ยกขานี่
หุยน้ำเบิด น้ำหายหมด
เดี๋ยวแม่เปิดน้ำให้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
หุย
ท่าอะไรครับนี่ท่าอะไรครับ นี่คือท่าอะไรครับ ปลาวาฬเกยตื้นครับปลาวาฬเกยตื้นครับ
ตัวมันดำดีแท้
อันนี้คือวาฬเกยตื้นครับ
อืม
ควานจำเป็นครับวันนี้ควานจำเป็นอาบน้ำให้น้องดาวนะคะวันนี้ อ๋ออ๋อ ฟันเหรอ ผู้บ่าวฟันเหรอ นอนลงนอนลงไม่อาบน้ำให้นอนลง เย็นสบายนอนลง เออ นอนลงนอนลง อาบน้ำขัดผิวครับ มีความสุขจุงเบย มีความสุขจุงเบยที่ได้เล่นน้ำ ฉีดน้ำใส่ฟันหลอดิ
อืม
ฉีดน้ำใส่ฟันหลอสิ โอ้โห โอ้โหโอ้โห
น้ำมันพุ่งเหรอ
ความสุขไหมครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ